ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือผมบอกเลยนะว่าบรรยากาศแถวเนี้ยเนี่ยดีมากเลย
ไปนะเดี๋ยว
ฮะ
มันจะหกโอ้โห
คือไม่มีอะไรปลอมกว่านี้แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาเจ้า
เดี๋ยว คืออะไรอ่ะ
พัทยาเหนือ
โอ้ อ๋อเหนือคือเจ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมคุณต้องเทกาแฟคุณเกิดอะไรขึ้นกาแฟมันจะหกเลอะร้านเขานะ
เจ้า ไม่หกหรอกมันไม่มี คือตั้งโชว์อยู่นั่นแหละ
อันนี้ ไม่เกี่ยวกับร้านนะอันนี้โปรดิวเซอร์ผมบอกว่าเอามาวางไว้อย่างงี้พี่ให้มันดูสวยงาม
ให้มันสวยงาม ก่อนเข้ารายการเนี่ยแบบว่ามีคนเดินผ่านหลังเราแล้วคิวมาแล้วคิวมาแล้ว
ทางร้านอ่ะ นี่ตามคิวเลย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
นะ
มาตามสัญญาที่เราคุยกันไว้
ะ สวัสดีค่ะ
ใช่
จะมาละ
คุยกันไหมตอนไหนอะ
ตอนที่เราไปเจอกันที่
แคมป์อ่ะของพี่ทูนอ่ะ
แข ขอพิทูล
อ๋อ
ถ้าคุณพูดไม่รู้เรื่องจะเอากาแฟราดหน้า
ใจเย็นๆคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาเหนือ
เรียก
ค่ะ
location ตรงนี้ชื่อว่าร้าน
ร้านน้ำยาปูปูทะเลค่ะ ซอยพะเนียดช้าง
บอกเลยว่าที่นี่
ทำไมคุณมาทำถึงที่เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของพี่สาวนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกัน
เออดี
วายไม่ใช่เจ้าของ
เดี๋ยวเขาเป็นหุ้นส่วนเขาเป็นถือว่าเป็นเจ้าของโถ่เอ้ยกาแฟ
อ๋อรอ
เฮ้ย
สาดเลย
เดี๋ยวนะข้างหลังนี้ปลาหมึกตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหมึกพนักงานนวด
เพราะนั้นมันอยู่ติดกับร้านนวด
ติดในร้านนวด
บอกเลยผู้ชมถ้ามาที่นี่นะถ้าใครแบบว่าต้องการ I want Thai massage นะ
อะไรนะ
Thai massage วะ แถวบนนั้นตัวละ80 บาทนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณครับ
แถวล่างตัวละ 50
อันนี้พนักงานเจ้าหน้าที่นวด
นึกว่าปลาหมึก
ค่ะ
ไม่ใช่คนนี่แหละแม่
แหมยืนเป็นแถวเลย ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มา
ดีกว่าไหวไหมฮะไหวไหมไหวอย่าลืมกาแฟด้วยพี่กาแฟ
ได้ไหว
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห ขออนุญาตเดี๋ยวดูเอากาแฟไปทางไหนนะ
ว้ายมันจะหกเลย ไม่ตั้งไว้ทำไม
ไป
เชิญค่ะ
วะ
เฮ้ยบรรยากาศดีนะ
โอ้
น้องครับ
ครับ
เมื่อกี้ทำอะไรกินน้ำปากดำ
ผมกินปลาหมึกครับเป็นปลาหมึกมันเป็นปลาหมึกแบบปลาหมึกน้ำดำอ่ะเวลาเรากินปลาหมึกน้ำดำคุณผู้ชมครับมันจะแบบพอกินแล้วมันจะมีความมันๆของเนื้อปลาหมึกอยู่มันจะนุ่มๆหอม
ปลาหมึกน้ำดำ
ขอตัว
ๆอ๋อได้เลยได้เลยกลับได้เลยกลับได้
ขอ
โอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้ก่อน
เลย
ปลาหมึก
พี่หญิงทำไมถึงมาทำร้านเนี้ย
ต้องเล่าความเป็นมาแบบคร่าวๆก่อน จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ของพี่สาว ซึ่งทำสปาแล้วก็นวดไทยนะคะที่เรารับแต่
ฮะ อ๋อ
ทัวร์นะคะ
รับทัวร์
วันวันหนึ่งเนี่ยนะคะเราจะมีรถทัวร์ใหญ่ๆเนี่ยประมาณ 10-20 คันนะคะก็ทำไปได้เรื่อยๆ แต่พอมันเจอช่วงโควิด ทุกอย่างล็อกดาวน์หมด
ครับ
นะคะต่างประเทศไม่สามารถเข้ามาได้นะคะตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะไม่นานเดือนนึงก็แล้ว2เดือนก็แล้ว3เดือนก็แล้วผ่านไปเกือบปีก็เลยมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วล่ะนะคะ
มันคงต้องเอาตลาดในไทยแล้วแหละ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราจะต้องแบบหาทางปรับตัวแต่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้พักนะคะก็เลยพากันไปหาชิม
อืม
ตรงไหนอร่อยเราไปเราไปเราไป จนเราได้ไปกินอาหารที่สุราษฎร์ธานี แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมอาหารร้านนี้รสดีจังเลย อร่อยจังเลย อร่อยใช่ไหมคะ
โอ้ ดูปากเขาเลย
ไหนลองยิ้มจ้ะพี่ ยิ้มสวยจ้ะ
ฝาสุดฝาสุดฝาสุดอร่อยมาก
แล้วเราก็เลยได้มีโอกาสคุยกับป้าจุนะคะ
เนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านใจดีฟาร์มใจดีชิม
อ่าฮะ
เราก็เลยบอกว่านี่อาหารร้านคุณป้าเนี่ยอร่อยมากๆเลย
อ่าอ่า
เราก็เลยคุยกันเรื่อยๆจนเรามีความรู้สึกว่าสนิทกันสานสัมพันธ์กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่ป้าจุก็ใจดีมากเลย
อืมอืมอืม
มาสอนสูตรให้กับพวกเรา
ถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรสมือของใจดีชิม
ใช่ค่ะ แล้วก็
เอ้ย work เลย
ใช่ค่ะ ให้เกียรติแล้วก็เมตตาทางร้านเรามากๆเลย หญิงกับพี่สาวก็เลยได้มาร่วมกันทำร้านน้ำยาปูภูทะเล
อ๋อกี่ปีแล้วอันนี้
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ก็แสดงว่าหลังโควิดก็ kick off มันมาเลย
ใช่ค่ะซึ่งตอนแรกเรากะว่าจะทำแค่ร้านกาแฟเล็กๆ
ถูกไหม
แต่เราก็มีความคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเปิดได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวมา
อ่าอ่า
ครับ
คนไทยมา คนต่างชาติมา
ครับ
เขาอาจจะอยากทานอาหารอร่อยๆก็ได้ ก็เลยทำทั้งร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วย
พี่หญิงจะบอกพี่หญิงว่าจริงแล้ว
ไม่
ค่ะ
เราพี่หญิงทำรายการเนี่ย
ค่ะ
พี่จะต้อง concentrate กับพิธีกรคนนู้นคนนี้
ค่ะ
ไม่ต้องนะพูดกับเขาหนูกินอย่างเดียวหนู พี่คุยกับเขาเลย
ตอน
เดี๋ยวนะ
นะ
วันนั้นที่แคมป์เนี่ย
ค่ะ
คุณก็กินอย่างเดียวแล้วนะวันนี้คุณเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ตอแหล
เออ
คุณผู้ชมจำได้ไหมวันนั้นน่ะหนูย่างให้เขากินทั้งวัน
ย่างหมูกระทะ
ถูกไหมพี่
ใช่
แล้วบอกหนูกิน
เออ
คุณผู้ชมตัดคะแนนตัดคะแนน
ตอนนี้นะคะที่พี่โก๊ะตี๋กำลังชิมอยู่นะคะ
ไอเมนูที่เป็นกุ้งริมสุดนั่นอะไร
เป็นกุ้งอบภูเขาไฟ ซึ่งกรรมวิธีในการทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำได้ง่ายๆนะ ก็คือวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ เรานำมาจากใจดีฟาร์มนะคะจากสุราษฎร์ธานีเลยแบบสดๆเลย
อ่า
เอามาทอดก่อน แล้วก็เอามาผัดกับเนย
อ๋อเป็นทอด
นะคะสีสวยแล้วก็หอมมาก
รสชาติเป็นไงพี่โก้
เด้ง
เด้งโอเค
ๆหอมไหมพี่หอมเนยไหม
ทีนี้มันมีอันนึงอ่ะ
หอมเนยหอมเนย
ค่ะ
ทีมงานผมกินไปแล้วรอบหนึ่งจานริมสุดเนี่ยครับพี่หญิง
จานนี้เลยนะคะ เราเคยกินกันแต่เฟรนช์ฟรายที่เป็นมันฝรั่งแต่จุดนี้ค่ะเราเอามาดัดแปลงนะคะ
เออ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 
เป็นมะเขือยาว fry แล้วก็มีกระเจี๊ยบ fry ด้วยอร่อยมาก
หมายถึงว่าเอามะเขือยาวหรือกระเจี๊ยบเนี่ย
ใช่
มาเอามีมาทั้งมะเขือยาวมีทั้งกระเจี๊ยบแล้วเอามา
ใช่ค่ะ
ชุบแป้งเงี้ยเหรอ
ชุบแป้งแล้วก็มาผัดอีกทีหนึ่งนะคะ
ผมเห็นทีมผมกินตลอดเลย
ค่ะอร่อยมากเลย
กินอยู่ตลอดเลย
ไม่ได้อร่อยตะกะ
นะคะ <laughs> รสชาติ
เนี่ยเหมือนหนูกินไป8-9 อันเนี่ยหนูต้องก็ตะกะเหมือนกัน
อันนี้เป็น
ผมเห็นมีขนมจีน
ขนมจีนนะคะ น้ำยาปูนะคะ ซึ่งเราเนี่ยใส่ปูแบบว่าเป็นก้อนๆเลย
เดี๋ยว
นะฮะ
พี่อ๊อฟ
ให้พี่โก้ทำให้ดูนะคุณผู้ชมก็คือเป็นขนมจีนแล้วก็ตัวน้ำยาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะโรยเป็นปูโอ้ดู
นะคะ ค่ะ ปูเต็มถ้วยเลยนะคะคือแบบว่าให้แบบแน่นๆเลย
แสดงว่า เวลาขายก็อย่างนี้เลยปะ
ขายก็แบบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็ถ้วยนี้นะคะ หญิงอยากที่จะ
ขาวๆเนี่ย
แนะนำมากๆเลยก็คือแกงกะทิที่เราใส่สตอด้วย ใส่กุ้งสดด้วยแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวด้วย
โอ้
เมนูนี้เนี่ยหากินยากนะคะ แต่วันนี้เรานำมาอยู่ที่ร้านน้ำยาปูภูทะเลค่ะ
ขอลองหน่อย
ควานสตอควานสตอไป
เอาสตอไปเดี๋ยวจะหลบกุ้งเอา
ใช่ นะคะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชม่เป็นแกงกะทิสตออย่างนี้
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ หากินยากนะ
เจ๋ง
ต้องมากินที่นี่นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีแกงเหลืองนะคะ เป็นปลากระพงที่ใส่ยอดมะพร้าวแล้วก็สับปะรดด้วย เวลาที่เราทานอะไรที่มันเผ็ดร้อน เราก็มาซดน้ำกะทิได้เลย จะช่วยดับร้อนได้
เวลาลูกค้ามาเขาว่าไงบ้างอะพี่
โอเคค่ะ อร่อย นะคะ ซึ่งรสชาติเนี่ยเราดัดแปลงให้เข้ากับคนทุกเพศทุกวัยทุกชาติเลยที่จะมาทานในร้านของเราใช่
ตอนนี้ตลาดมันเป็นไทยหรือมันเป็นฝรั่ง
ตอนนี้คนไทย family ครอบครัวมากันเยอะมาก เพราะว่าร้านเราเนี่ยนอกจากที่จะมีอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ เรายังมีคาราโอเกะให้ได้ร้องแก้เหงากันด้วย
คือบรรยากาศมันสบายนะคุณผู้ชมครับคือที่นั่งแล้วก็เท่าที่เราสังเกตทั้งหมดคือมันสะอาดเวลาร้านอาหารสะอาดเนี่ยคะแนนมันมาเยอะอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าเด็กก็ได้นะผู้ใหญ่ก็มาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำชื่อนี้ไว้นะน้ำยาปูภูทะเล
ปูทะเลค่ะ
อยู่พัทยาเหนือนะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นการเสิร์ฟแบบนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็น่ารักหมดเลยคอยดูแล
ใช่ค่ะ
service หมดเลยทีนี้มันถึงตัวแกงกะทิอันเนี้ย
ค่ะ เป็นไงพี่
พอมันเป็นการต้มอ่ะตัวสตอมันจะไม่ตึงเหมือนเราเอาไปผัดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความนุ่มที่มากขึ้นกลิ่นจะลดลงแต่มีความมัน
ใช่ค่ะ
หนึบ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 ใช่ไหม
ของกะทิ
แล้วก็อันนี้ค่ะพี่ออค่ะอยากให้ลองชิมนะคะ
ไอ้หยัง
เป็นต้มยำน้ำใสที่เราใช้ปลาหิมะเลยนะ
ปกติปลาหิมะเราจะเอาไปทำเมนูที่เราถนัดกันก็จะเป็นนึ่งซีอิ๊วแต่อันนี้มันคือยกขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นป่ะ
นึ่งซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะคะ ใช่
อย่างเงี้ยอาจารย์ลองไหมอาจารย์ลองไหม
ไหนล่ะ ไหนล่ะโทษนะพี่หญิง
ค่ะ
ข้างๆช้อนอ่ะให้
คือตัวปลาหิมะมันจะเป็นเนื้อที่เป็นสีขาว
รับ
ใช่ค่ะ
เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีความหนาของชั้นเนื้อสูง
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำพริกไข่ปูนะคะที่มีรสชาติจัดจ้านนะคะ
โอ้โห เมื่อกี้เกือบจะตักแล้วดีนะหญิงบอกก่อนถ้าอันนี้ไปปุ๊บก็
เข้าโรงพยาบาลไหม
อันนี้น่าจะกึ่งกึ่ง ICU ก่อน
โอ้นะเสียดายจังนะคะ
กึ่งกึ่ง ICU ก่อน
แต่ว่ายังไงทางร้านเรานะคะ ก็มีอาหารที่หลากหลายนะคะ ใครที่แพ้อาหารอะไรก็แจ้งกับแม่ครั
แจ้งได้
วเราได้เลย
ทีนี้
หนู
นะคะ
พี่ออนเนี่ยเขาจะแพ้มันกุ้ง
ค่ะ
มันปูไข่กุ้งไข่ปู
มันปูแล้วก็ไข่กุ้งไข่ปูแต่ว่าหนูเนี่ยหนูกินเกือบทุกอย่างหนูไม่กินแค่พ่อกับแม่
ค่ะ
โอ้โห
โอเค ต้องลองทานจานนี้นะคะเป็นปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม
เฮ้ยนี่อะไร ขออนุญาตใช้มือนะ
ได้เลยค่ะพี่
เนี่ย
นี่อันนี้ทานได้แน่นอน
ไซซิ่งเขาทอดเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นป่ะ
ใช่ค่ะเล็กๆพอดีคำไม่ต้องใหญ่มาก
นี่ครับแล้วก็ตัวเนื้อปลามันแบบกรอบออกมาเลยอ่ะ
เป็นยังไงคะพี่ จริงๆแล้วพี่อ้อขาเราสามารถราดกับน้ำปลาได้เลยนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้
ขออนุญาตให้ราดให้ดูนะ
ค่ะ
เมื่อมันอย่างนี้
น้ำปลานี้เราก็เคี่ยวเองอะไรเองหมดเลยนะคะ จะมีความเหนียว
เฮ้ยอร่อย
แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีปลาหมึกแดดเดียวทอดกระเทียมนะคะใช่ค่ะ
อันนี้ เขาใช้เป็นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะให้ดู
ค่ะเป็นตัวๆค่ะปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมนะคะ
ไหนล่ะ
เนี่ยมันล้นออกมาข้างนอกเลยอาจารย์
ใช
ไหนล่ะขออนุญาตพี่หญิงขออนุญาตไหนล่ะ
่ ตักกระเทียมด้วยพี่อ้อตรงนี้เนี่ยคือแบบ signature ของอาหารทุกอย่างเลยนะคะ
เดี๋ยวตักกระเทียมพี่ก่อนอาจารย์
ใช่
ตายขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่หญิง
ตรงนี้เป็น คั่วกลิ้งกุ้งสับ
หน่อยมันคงไม่มีมันหรอก
ไหวไหม
แต่มันคงจะเผ็ดอะนะลองคุณผู้ชม
ใช่รสชาติจัดจ้านค่ะ ลองชิมดูนะคะ
คือถ้าดูจากตาก่อนตัวเนื้อกุ้งที่เขาใช้ทำคั่วกลิ้งอะฮะ
ค่ะ
เขาจะถูกสับออกมาเรียกว่าหั่นดีกว่าหั่นกุ้งเนื้อกุ้งออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปผัดกับตัวพริกแกงทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวเราจะโดนเต็มๆเลยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
อุ้ยอันนี้อร่อย มีความเผ็ดเผ็ดเลยอะแล้วหอมสมุนไพรมากแล้วก็แล้วมันมีความหวานปลายๆมาเพราะฉะนั้นมันทำให้เรากินกับข้าวแล้วมันอร่อยมาก
ค่ะ พริกแกงเนี่ยนะคะเราโขลกมือทุกอย่างเลยนะคะสำหรับการทำอาหารของเราที่นี่
เธอทำเยอะมากเลยหญิงจะทำอะไรต่ออีกไหม
ค่ะ อ๋อก็มีอยู่เดี๋ยวคุยกับพี่เขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจการของหญิงที่ได้ร่วมกับพี่สาวที่ได้ทำที่นี่แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นสตอผัดกุ้ง
ผัดกุ้ง
ที่ใช้เครื่องแกงของทางใต้แท้ๆเลยนะคะพี่โก๊ะลองไหม
ว่า
ไหวไหมคะ
ขนมจีนไปแล้วหนึ่งจับรู้สึกว่า
เป็นยังไงบ้างคะพี่
เต็มเต็มตึงตึง
ตึงตึงตึง
ตึงๆ
ตึงตึง
<laughs> ค่ะ
หญิง วางแผนไว้ร้านนี้ยังไงบ้างอ่ะมันพอมันสมมติอันนี้มันเป็นร้านแรก
ค่ะ
ที่ทำถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันดีขึ้นเธอจะทำไงต่อกับมัน
ตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีน้ำยาปูภูทะเลสาขาที่2นะคะอยู่ที่ปรีดีพนมยงค์14นะคะอยู่ที่กทมนะคะ
เฮ้ยเหรอ อันนี้เข้ากรุงเทพแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะที่กรุงเทพนะคะอยู่ที่ร้านดาวใจโอเปร่าเฮาส์เป็นของคุณแม่ดาวใจไพจิตรซึ่งคุณแม่เนี่ยเขามีร้านเดิมอยู่แล้วแล้วก็มีสถานที่มีที่จอดรถกว้างขวางอยู่แล้วแล้วเราก็รู้จักกับคุณแม่ดาวใจนานแล้วล่ะรวมถึงกับพี่สาวด้วยเราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากที่จะเข้าไปช่วยให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็เลยเอาน้ำยาปูภูทะเล2เนี่ยไปลงตรงนั้นด้วย
อ๋อผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
นะคะ ผลตอบรับดีค่ะนะคะเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าทั้งขาจรแล้วก็ประจำรวมถึงมีการร้องเพลงแบบนี้ด้วย
วันนี้เธอดูสิ่งที่เธอทำทั้งหมดแล้วอ่ะเธอชอบตัวเองขนาด
ค่ะ ค่ะ หนูรู้สึกดีกับตัวเองพี่รู้ไหมว่าตอนที่โควิดอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าหนูเหมือนคนไร้ค่า
ยังไงอ่ะไหนเล่า
เพราะว่าเราทำงานไม่ได้หนูเลยต้องหาอะไรทำ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่มัน
มันเป็นวิกฤตของโลกไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศเราพี่หญิงมันทั่วโลก
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความรู้สึกไงพี่เกิดความนอยของตัวเองขึ้นมาแค่นั้นแหละ
เธอแก้ไขยังไง
ตอนแรกนะคะหนูก็ไลฟ์สดร้องเพลงนะคะทำ YouTube ทำโน่นทำนี่ทำกับข้าวแจกข้างบ้านโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นออกจากบ้านไม่ได้เลยเนาะแต่พอว่าเริ่มออกได้แล้วเริ่มคลายบ้างเราถึงได้ตะเวนไปหาชิมอาหารเนี่ยแหละค่ะรวมถึงได้ไปสุราษฎร์ธานีด้วย
อ๋อ
เหมือนอันนี้จะเหมือนพี่อ้อเลยตอนที่เป็นโควิดเนี่ยพี่อ้อเขาก็
ค่ะ
เฮ้ยจะเล่าดีเหรอมัน
ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
ใช่ครับ
หรอ
พอหลังจากโควิดหายทีเนี้ยไม่เคยเข้าบ้านเลย
<laughs> ครับผมคือ
ออกตลอด
เราต้องออกไปสำรวจตลาดไง
จริงเหรอพี่ที่หนูได้ยินข่าวลือมามันเป็นเรื่องจริงเหรอพี่
จี คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่พัทยาเหนือนะครับผม หญิงพูดอะไรโอ้โหนี่เดี๋ยวคนดูก็เชื่อ
ร้านนะครับน้ำยาปูภูทะเลนะครับอยู่ที่พัทยาเหนือนะครับอร่อยรสชาติดีแล้วหนูบอกเลยว่าเอาว่าถ้าเป็นคนต่างชาติมากินเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ สามารถทานได้นะ
ทานได้และที่สำคัญคือหนูเชื่อว่าเขาจะต้องติดอกติดใจคือมันเป็นสำหรับคนไทยไว้ต้อนรับต่างชาติได้เลยพี่อ๋อ
ถ้าเป็นในระดับครอบครัวนะที่มีผู้สูงอายุแบบบ้านน้องเงี้ยประมาณนี้ได้เพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดเกินไปมันไม่ได้จัดเกินไปมันทำให้ผู้ใหญ่สามารถแบบทานได้แล้วก็แต่ละวัตถุดิบอะครับมันทำให้ผู้ใหญ่กินได้หมดเพราะฉะนั้นที่นี่มันน่าจะเป็นสำหรับตัวครอบครัวครับอันที่
ใช่
ค่ะ
หนึ่งนะสำหรับคนไทยนะอันที่สองคือชาวต่างชาติมาผมว่าเขาชอบแหละถ้าคุณมีโอกาสนะคุณดูเทปนี้เสร็จนะถ้าคุณอยู่พัทยาผมแนะนำให้คุณมาลอง ร้านนี้มันจะอยู่ในโซนที่แบบมีลานจอดรถปกติเลยแต่เขาไม่ได้ติดทะเลนะครับแต่เขาอยู่ในซอย
จอดได้ 80,000 กว่าคันรถที่เนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้แค่อยากบอกว่าลองดูครับนี่คือน้ำยาปูภูทะเลเราเดินทางมาพัทยาไม่ได้มาเปล่าๆแน่มาเพราะเรารู้ว่าวัตถุดิบที่เขาใช้อะมันโอเคมากแล้ววันนี้ทั้งหมดก็คือเป็นแบบ home cooking อร่อยจริงๆนี่คือน้ำยาปูภูทะเลครับ
ค่ะ
บอกอย่างหนึ่งเผื่อว่าใครแบบว่าสำหรับคนที่แบบชอบการนวด
ครับ
ติดกับร้านนวดเลย
อันนี้ก็เป็นของเราเองด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
คือใครมากินข้าวมาครอบครัว
มานวดต่อได้เลย
สบาย
เรามีทั้งสปาแล้วก็นวดแผนไทยด้วยนะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมาเป็นครอบครัวก็มาได้เลย
หนูอยากให้เปิดคอร์สพิเศษสำหรับวันนี้พี่อ้อก่อนพี่อ้อจะกลับกรุงเทพ
คอร์สอะไรพี่
ปกติพี่อ้อจะชอบนวดน้ำมันแต่ว่าวันนี้หนูจะให้พี่หญิงเปิดคอร์สพี่อ้อคือนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
เดี๋ยว
หัวหมอ10 คนเลยยู่อยู่ตรงเนี้ย
เราจะออกมานะ
คือย้ำเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ย้ำไปเลย
เดี๋ยวหน้าไม่เหมือนเดิมนะพี่
เออคนจะจำไม่ได้ลูกก็จะจำไม่ได้นะไม่ได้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 เอาสัก5
โอ้
คนได้ไหม ก็หวังว่ามีความสุขนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องกับข้าวพวกนี้นะเดี๋ยวเราห่อกลับบ้านแน่นอนวันนี้ขอบคุณหญิงจริงที่มาถ้าเธอจะทำอะไรอีกเธอบอกเราอีกนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบอกค่ะ
ตอนนี้ถามจริงเธอมีเวลาให้ครอบครัวให้อะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะเห็นแบบมีอันนี้มีอันนั้นมีร้านนู้นมีร้านนี้ร้องเพลงอีกนู่นนี่นี่นั่น
ต้องแบ่งเวลาต้อง balance ให้ได้
การแบ่งเวลามันก็สำคัญนะพี่หญิงเหมือนกันคนเราเขาต้องการบริหารชีวิต
ค่ะ
ครับ
บริหารเวลาชีวิตหรือว่าบริหารเงินทองในครอบครัวอย่างพี่อ้อนเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เขาหาคนเดียวแล้วก็คือเขาบริหารเงินได้ดี
ใช่ครับ
เวลาเขาไปกินอาหารข้างนอกกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เด็กเสิร์ฟเนี่ยพี่ใช่ไหมว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก่อนกลับเดี๋ยวก็ให้ทิปคนละ 2,000 2,000 2,000 นะ
อุ้ยจริงเหรอพี่
จริงเขาเป็นคนหน้าใหญ่กลับบ้านไปลูกขอตังค์20กินขนมตีแทบตาย ตีลูกดูโอ้ตาย
เขาพูดเล่น
พูดจริง
หยอกหยอกหยอก
<laughs> โอเควันนี้ครับนี่คือน้ำยาปูทะเลเยี่ยมๆมองๆแล้วก็มาเพราะคิดถึงจริงแล้วก็สัญญากันไว้ว่าจะมาลองกินที่นี่แหละแล้ววันนี้ก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นประมาณอย่างนี้นะ
ค่ะ
อร่อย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 รสชาติดีเลยล่ะ
มันโอเคอร่อย อร่อยเลยเอาละวันนี้ขอบคุณน้องหญิงมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆหวังว่าบ่ายนี้จะมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดวงจันทร์เคลื่อนคล้อยดาวน้อยมืดดับ ตะวัน ลาลับนับการผ่านเลย